พาคุณผู้ชมไปต่อกันนะคะทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะร่วมกับจังหวัดเชียงรายนะคะได้มีการเปิดบ้านศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองซึ่งก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะเปิดบ้านให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ศูนย์ศิลป์แสงธรรมใจพอเพียรบ้านป่าเมี่ยงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งท่านนะคะก็ได้เป็นประธานเปิดบ้านศิลปินแห่งชาติศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมซึ่งก็ให้ประชาชนทั่วไปและคนรุ่นใหม่ค่ะที่สนใจด้านงานศิลปะเข้ามาเรียนรู้การทำงานศิลปะของศิลปินแห่งชาติและเพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมบ้านศิลปินแห่งชาติให้เป็นที่รู้จักของสาธารณชนรวมถึงมีความพร้อมค่ะในการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนค่ะ
ซึ่งในงานนะครับมีการแสดงชุดฟ้อนสีเวียงเชียงรายโดยแม่ครูบัวเรวรัตนมณีพรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงการแสดงพื้นบ้านช่างฟ้อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การแสดงวงดนตรีล้านนาร่วมสมัยจากเดอะไทยพิพิธภัณฑ์บ้านดำช้างเชียงรายขออภัยครับพิพิธภัณฑ์บ้านดำเชียงรายการแสดงขับซอการตีกลองสะบัดชัยชุดเสียงก้องกลองล้านนาและการแสดงชุดพิเศษจากศิลปินแห่งชาตินายธนิตศรีกลิ่นดีศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองและดรรินยาพัฒน์นิธิภัทรอนันต์หัวหน้าโครงการจัดตั้งภาควิชาสื่อผสมคณะจิตรกรรมประติมากรรมและการและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าจังหวัดเชียงรายขณะนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเลยค่ะ
ครับเขาบอกว่าเชียงรายจะเป็นเมืองแห่งศิลปิน
โอ้โห
ศิลปินแห่งชาติอยู่ที่นั่นเยอะมากนะครับและก็หลากหลายสาขาครับสังเกตได้ว่าแต่ละจุดแต่ละแห่งของจังหวัดเชียงรายก็จะมีเรื่องของศิลปะศิลปินเข้ามาผสมผสานกับแหล่งท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งแล้วครับที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับได้ไปท่องเที่ยวได้ไปเช็คอินกันที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปเปิดบ้านศิลปินไป
ครับ
ชมภูเขาไปดูความเป็นธรรมชาติวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดเชียงรายนะคะโดยเฉพาะไร่ชาค่ะคุณเอกนรินทร์เคยไปหรือเปล่าคะ
ครับ ผมเคยไปที่หนึ่งแต่ยังขาดอีกหลายที่เพราะอย่างที่บอกว่าเชียงรายมีท่องเที่ยวเยอะมากที่สำคัญครับตอนนี้คือสถานที่พักจากโรงแรมเมื่อก่อนอาจจะราคาสูงแต่ตอนนี้
อืม <chuckles> ค่ะ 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 โอ้โหใช่ค่ะ
ราคาถูกมากครับ ที่พักหรูๆและก็บริการอย่างดีเลยนะครับต้องออกมาท่องเที่ยวกันแล้วครับเพื่อจะมาให้เศรษฐกิจของเรานั้นหมุนเวียนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็ทำให้เกิดการกระตุ้นเม็ดเงินในเศรษฐกิจนะคะก็สามารถไปร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันกันได้ด้วยนะยังสามารถใช้สิทธิ์นั้นได้อยู่ค่ะ
ครับ